โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับ ดวงรายไตรมาสเนาะของชาวลัคนากันย์ราศีกันย์นะครับ ให้ผลในช่วงของอ่าสามเดือนนี้เลยนะครับ ก็คือในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นไตรมาสที่สองแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ โดยมีรายละเอียดที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับโดด้วย แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity ครับ ก็คือจะได้ไม่พลาด Content นะครับของโดนะครับ ที่จะแปะให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ทุกเดือนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ขอย้ำว่าลงเป็นรายไตรมาสให้ก่อนเนาะ อาจจะไม่ได้เจอทุกท่านบ่เอ่อบ่อยเท่าเมื่อก่อนนะครับเพราะด้วยติดภารกิจนะครับ เรียนต่ออยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของชาวกันย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสนะครับ จะย้ายสู่เรือนศุภะแล้วนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็ดาวเจ้าเรือนที่อยู่อาศัยของท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ หลังจาก สามสิบ เมษายนไปแล้วนะนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าไพ่เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Ace of Pentacles นะครับ โดเปิดไพ่สิบใบให้นะครับ Seven of Wands of Cups ขอโทษทีอ่า Nine of Swords ขึ้นมานะครับ The Fool นะครับ Two of Cups ขึ้นมานะครับ Nine of Pentacles ขึ้นมา Ace of Pentacles ขึ้นมานะครับ Six of Pentacles นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเอ่อ Nine of Swords ขึ้นมา อ่ะ โดยรวมก่อนนะครับ สาม เดือนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนหน้านี้หลายๆคนนะครับ income เข้ามาดีมากนะครับ ดีจริงๆนะครับ มีเก้าเหรียญเข้ามาเนาะ แต่อาจจะรู้สึกว่ายังไม่คุ้มค่าคุ้มทุนเท่าที่ควรกับการลงทุน อ่า จะเป็นลักษณะเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเหมือนกันในบางบางท่านเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้ครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็จับหลายงานเหมือนกันหลายจ็อบเหมือนกันนะครับ ก็เห็นใจอยู่เนาะนะครับสำหรับชาวกันเนาะ ซึ่งถามว่าในช่วง สาม เดือนนี้เป็นยังไงก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกอะครับต้องต้องบอกก่อนว่าเหนื่อยยังเหนื่อยอยู่นะ เพราะด้วยความที่ว่าหลายๆดาวหลายๆดวงอะครับ ดาวโดยเฉพาะดาวราหูเนาะยังอยู่ในเรือนปัตตนิของท่าน ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วง สาม เดือนนี้เราจะเห็นผลได้ชัดมากว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่ เพราะด้วยความที่ดาวอยู่ในเรือนเจ้าเรือนปัตตนิและมรณะค่อนข้างเยอะทั้งดาวบุญและดาวบาปเลยนะครับ ซึ่งหน้าไพ่ก็ค่อนข้างสัมพันธ์กันจริงๆนะครับ เพราะว่าถามว่า income จริงอยู่ได้เยอะครับ แต่ว่าเหมือนท่านก็ต้องเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็จ่ายออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ มีสอง มีสองเหรียญขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันโดยมีความรู้สึกว่าทุกท่านท่านจะพึงพอใจในสิ่งที่ท่านได้นะนะครับ เพราะว่ามี สอง Cup แล้วเอ่อ Two of Cups แล้วก็ Two of Pentacles ขึ้นมานะครับ โดยมีความรู้สึกว่าทุกท่านจะแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีนะครับ ในช่วงเมษาก็ต้องบอกว่ายังเหนื่อยอยู่ ยังเหนื่อยอยู่นะครับ เรียกว่าหยุดสงกรานต์ก็แทบจะไม่ได้หยุดกันเลยทีเดียวนะครับ มี เอ่อแปดเหรียญขึ้นมานะครับ จะไปดีขึ้นอีกทีหนึ่งก็รู้สึกจะเป็นช่วงพฤษภาไปแล้วนะครับ ก็คือมี Six of Cups ขึ้นมาในหลาย ๆ ท่านอาจจะมีการเริ่มงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มทรงๆขึ้นเรื่อยๆ ก็จะค่อยๆไล่ step นะครับ ดาวใหญ่ย้ายก็จริงแต่ว่าผลผลพวงอ่ะอาจจะยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรนะครับ ก็ไม่ต้องท้อเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ เดี๋ยวขยายให้นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Page of Cups นะครับ Queen of Cups นะครับ King of Swords นะครับ Four of Swords ขึ้นมานะครับ Five of Wands นะครับ Ace of Cups นะครับอ่ะโดยรวมก่อนเรื่องงานในหลาย ๆ ท่านเนาะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างอย่างแรกก่อนเลยโดมีความรู้สึกว่าหลาย ๆ คนอาจจะมีการหนึ่งผู้ใหญ่ค่อนข้างให้ความสำคัญแล้วก็เพ่งเล็งอย่างมาก แต่ในอีกกรณีหนึ่งบางคนอ่ะมีความรู้สึกว่าอาจจะมีการจบจบบางอย่างในเรื่องของงานนะครับ อาจจะเป็นการหนึ่งวางแผนในการเปลี่ยนงานสองคืออาจจะมีการขอย้ายตัวเองหรือเฟดตัวเองไปอยู่ทำแผนกอื่นหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่อะโมถูกผู้ใหญ่สั่ง move ไปให้ทำแผนกอื่น หรือในส่วนอื่น งานส่วนอื่นที่เหมาะกับชาวกันมากกว่านะครับ หรือในบางงานก็ต้องบอกว่าเป็นงานแก้ปัญหาเฉพาะคนจริงๆนะ หรืออาจจะมีการทะเลาะกับคนนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะด้วยพื้นดวงตอนนี้ของชาวกันน่ะดาวราหูเนาะยังอยู่ในเรือนปัตตานีซึ่งเป็นคู่ในที่นี้ในแง่ของการงานก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของ partner หุ้นส่วนนะครับ หรืออาจจะเป็นบริวารที่ยังคอยสร้างปัญหาให้กับท่านอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะแก้ปัญหาได้นะครับ ซึ่งอาจจะปัญหาอาจจะคลี่คลายในช่วงปลายไตรมาสไปแล้ว ก็คือประมาณกลางปีไปแล้วอะครับนะครับ มีเอ่อห้าไม้เท้ากับแปดถ้วยขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนาะก็ค่อย ๆ แก้กันไปนะครับ สู้ ๆ ครับเป็นกำลังใจให้ การเงินนะครับเอ่อมีแปดไม้เท้าขึ้นมา Page of Pentacles ขึ้นมานะครับสามถ้วยขึ้นมานะครับ Page of Wands ขึ้นมา Seven of Pentacles ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกครับว่าการเงินอ่ะคุณหามาได้เยอะก็จริงแต่ว่ามันก็มีการจ่ายออกไปเหมือนกัน แต่โดมีความรู้สึกว่าในช่วง สอง เดือนแรกเนี่ยเอ่อได้ได้ได้เงินแบบเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะบางท่านก็อาจจะไม่ได้เยอะอู้ฟู่หรูหราหมาเห่านะ <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ถามว่าแนวโน้มในเรื่องของการใช้เงินออกไปนี่ก็ค่อนข้างพอตัวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องบริหารการเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วหลายๆท่านนะหมดกลับไปกับเอ่อการเข้าสังคมนะเพราะว่ามีสามถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง save หรือกันเงินไว้สำหรับการเข้าสังคมไว้ด้วยนิดนึงนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ หรือการหยิบยืมก็มีอยู่นะครับ ขอให้สแกนนิดนึงนะว่า ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้ไปอ่ะให้เปล่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการที่แบบเราเราอยากจะแบบให้เงินเขามากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูดีๆนะครับว่าดูความสมเหตุสมผลนะอืมให้ได้เท่าที่เราไหวนะครับอืม ถ้าถ้าแบบเป็นให้คนรักหรือให้ให้กับพ่อกับแม่ก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆนิดนึงแต่บางคนอ่ะ อาจจะแบบไปแล้วไม่ได้คืนอ่ะเข้าใจอยู่เนาะนะครับ ไพ่ในเรื่องของความรักเอ่อขออนุญาตรวบในไพ่เซตเดียวนะครับถ้าคนโสดและคนมีคู่นะครับ สามเหรียญนะครับ King of Cups ขึ้นมา The Hangman ขึ้นมา Nine of Wands ขึ้นมานะครับ The Lovers ขึ้นมา Seven Eight of Swords นะครับ ขออนุญาตเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งนะ The High Priestess โอเค อย่างแรกก่อนเลยสิ่งที่โดเห็นนะครับ จากหน้าไพ่เนาะก็ต้องบอกว่าเอ่อระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเลย ถ้าคนโสดและคนมีคู่เลยนะนะครับคอยว่ารวบในไพ่เซตเดียวเนาะก็ต้องบอกว่า เอ่อสำหรับคนโสดเนี่ยอย่างแรกก่อนเลยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสามใบสุดท้ายที่โดต้องขอเปิดเพิ่มเพราะว่าความสัมพันธ์ของท่านน่ะถ้าเข้ามาในช่วงสามเดือนนี้เป็นอะไรที่คลุมเครือมาก อาจจะด้วยอิทธิพลของราหูอะครับที่ยังอยู่ในเอ่อเรือนปัตตานีของท่านนะครับบอกเลยว่าคลุมเครือคลุมเครือมากๆคลุมเครือจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะคบใครในช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าสแกนคนให้เยอะนิดนึงนะครับ แต่ในบางท่านก็ต้องบอกว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่พูดตรงๆว่าเปิดเผยไม่ได้ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ซ้อนเลยก็ต้องบอกแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาจีบอะไรในช่วงนี้ แล้วมักจะเจอถ้าเจออ่ะอืม อ่ะพูดตรงๆในสังคมสมัยนี้อาจจะเจอแบบ one night stand หรือ friend with benefit ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆเนาะหรือว่ารับได้อะไรมากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ที่ตัวท่านนะครับโดยไม่จัด แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ควรรับเข้ามาแต่แรกนะครับ อืม สำหรับคนมีคู่ก็ต้องบอกว่า ถ้า มันมีความมันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เสน่ห์เป็นพิษอะค่อนข้างเป็นพิษเลยเพราะว่าเหมือน มีความ flirt มีการพูดคุยก็จริงพูดคุยกับฝั่งเราอะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอีกบุคคลหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เราอะอันนี้มันจะมีการพูดคุยกันแล้วเหมือนกับว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีการทำอะไรที่ลับหลังกันด้วยแม้ว่าบางทีรู้แต่ก็ไม่ได้พูดกันด้วยนะก็มีนะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแรงนะครับในบางคู่มันก็เป็นความสัมพันธ์ toxic แบบเนี้ยพอสมควรเหมือนกันในอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่ามันเหมือนมีการรู้ทันกันอะแต่ว่าจะ มันอยู่ที่เราจะพูดหรือไม่พูดอะไรยังไงเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับสำหรับบางคู่แต่ถามว่ายังไปต่อกันไหมบางคู่มีการไปต่อบางคู่มันเหมือนมีการรอเวลาเคลียร์กันนะครับว่าจะจะจบหรือจะสิ้นสุดอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับในบางคู่มันอาจจะเป็นปัญหาบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่อีกบุคคลหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของหนึ่งอาจจะมีญาติฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ อาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงคือเหมือนกับว่าอาจจะมีมีแกลบในเรื่องของการคบกันอาจจะมีประเด็นจากผู้ใหญ่นะครับที่ทำให้เป็นแกลบตรงนี้นะครับหรือเป็นการที่ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจในตัวคนรักว่า เอ้ย เขาอยู่ห่างกับเราแบบนี้มันจะยังไงมันจะไปไปมามามันจะปรับจูนหาตรงกลางหาซิงกันตรงกลางได้หรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีสถานะเนาะหรือคือยังคุยกันอยู่แต่รอพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะมันก็อาจจะต้องชะลอไปก่อน นะครับก็ต้องบอกแบบนี้ สุขภาพนะครับ Queen of Wands ขึ้นมานะครับ Page of Swords นะครับ Death King of Wands นะครับ Nine of Cups ชาวกันช่วงนี้ระวังสุขภาพนิดนึงนะครับเพราะต้องเพราะบอกเลยว่ามีมีโอกาสป่วยนะครับป่วยจากการที่หนึ่ง ภูมิภูมิคุ้มกันเราอาจจะไม่ได้ทันต่อสภาพอากาศอาจจะการปรับตัวต่อสภาพอากาศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยแล้วก็อาจจะมีออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับในช่วงนี้เนาะนะครับ ไพ่ออราเคิลนะครับอยากบอกอะไรชาวกันบ้างเนาะ เปิดมาสี่ลัคนาราศีไม่มีสี่ไม่มีลัคนาราศีใดที่ไพ่ไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับมีแต่ไพ่สัมพันธ์กันหมดก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ Be Service อย่างแรกก่อนเลยอาจจะเป็นการที่ปรับจากการที่เป็น ปรับจากการที่เราใช้ตังค์เป็นการเก็บตังค์ <laughs> คิดว่าต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนเป็นการให้เปล่าหรือเป็นการลงทุนโดยเสียเปล่าประโยชน์เหมือนกันในบางคนเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเองในระยะยาวด้วย โดยที่มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องกรองในเรื่องของการ ลงทุนอะไรใหม่ๆเหมือนกันในบางคนเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ขึ้นมา เอ่อ Illumination เชื่ออะไรลางสังหรณ์ตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะครับ เชื่อในลางสังหรณ์ตัวเองให้มากนะครับ เพราะว่า ในหลายๆอย่างมันเหมือนกับว่าเซนส์คุณอะค่อนข้างจะตรง คือเหมือนสิ่งที่คุณคิดไว้อะแหละครับ ที่คุณคาดการไว้อะมักจะเป็นแบบนั้นเสมอ ชาวกันย์เดิมทีก็เป็นคนเซนส์แรงอยู่แล้วเนาะ โดยเฉพาะในช่วงเนี้ยนะครับ ยิ่งเหมือนรู้สึกดาวเกตจะยังอยู่ในช่วงของสามเดือนนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องระวังให้มากนะครับ Open to your heart อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของความรักเนาะ ที่บางทีอาจหลายๆคู่หรือหลายๆคนน่ะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ที่มีคู่อ่ะ อาจจะเป็นการที่ยังไม่ได้เปิดใจคุยกันมากเท่าที่ควร แต่สำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะเป็นการในเรื่องของ เข้าใจตัวเอง เป็นการเข้าใจมุมมองตัวเอง เข้าใจธรรมชาติตัวเองว่าเราต้องการแบบไหน ถ้าเราไม่ต้องการแบบไหนอย่ารับเข้ามา ถามใจตัวเองดีๆว่ารับได้กับอะไรแบบไหน รับแบบไหนได้ก็ไปแบบนั้นนะครับ แต่อยากให้ รับแล้วไม่บั่นทอนความรู้สึกตัวเองนะครับ เพราะว่าใบต่อมาคือ Big Picture อืม ในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวในเรื่องของความรักใดๆก็ตามนะครับ มันมีในเรื่องของ คุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากอะนะครับ สำหรับชาวกันเนาะ เพราะฉะนั้นอะเลือกเลือกภาพ ภาพเป้าหมายของเราที่ดีที่สุดอะอืม หรือการมองอะไรที่เป็นแบบ โดยรวมชีวิตมันเป็นยังไง จัดการมันให้ดี นะครับ สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคือจัดการมันให้ดี แล้วคุณจะ ไม่ได้รู้สึกว่า ช่วงที่ดาวเปลี่ยน หรือช่วงที่ดาวมันกำลังอยู่ในช่วงแบบเกาะกลุ่มกับปัตตนิมรณะของคุณน่ะ ในช่วงสามเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่สามเดือนที่แบบคุณจะสร้าง ภาพจำในชีวิตคุณที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ ชาวกันนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ทั้งชีวิตส่วนตัวในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะ มีแนวโน้มอยู่แล้วนะครับ ว่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวย้ายละ ก็คิดน่าคิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับโดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับโดด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ